สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็อยู่กับโต๊ะข่าวของผม ในวันนี้ผมจะมา cover งานเปิดตัวของ Isuzu MU-X ตัวใหม่ ตัวนี้จะเป็น minor change ซึ่งเครื่องยนต์แชสซีเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็จะเป็นในเรื่องของเพิ่มรุ่นย่อยใหม่ ในเรื่องของราคา ในเรื่องของเพิ่มออปชัน ในเรื่องของหน้าตาต่างๆ ซึ่งถ้าเรามาดูกันที่หน้าตาก่อนเลยเนี่ย ก็ถ้าในตัว อาร์ เอส เนี่ย ซึ่งจะเป็นตัวเรือธงใหม่ของ Isuzu MU-X นะครับ เขาก็บางมุมเนี่ยเหมือน Audi เลย บางมุมเหมือน Audi เลยนะครับ ไอ้มุมที่มันถ่ายแค่แบบครึ่งหน้าแล้วเห็นแค่ไฟหน้าเนาะ จะจะเหมือน Audi เลย แล้วก็บวกกับไอ้กระจังหน้าแบบนี้ด้วย มีกลิ่น Audi มาแรงมากๆ ส่วนตัวผมคงไม่ไม่คอมเมนต์อะไรมาก เพราะว่ารูปทรงเนี่ยมันก็มันคือเอากระจังหน้าใหม่ เอาไฟหน้าใหม่มาแปะในในรูปทรงของของตัวแพลตฟอร์มเดิมอะเนาะ ผมก็เลยยังไม่มีคอมเมนต์อะไรมาก มันก็มันก็เหมือนเหมือนเดิม โอเค แต่ถามว่ามันก็เป็น มันก็สวยไหม มันก็ มันก็โอเคแหละ มันก็โอเคแหละ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน ข้างหลังก็โอเค ข้างหลังก็ดูแปลกใหม่ดีนะ ไม่ได้เหมือนแบบ เขาเรียกอะไร แบบแตกต่างออกไปจากกลิ่นของแบรนด์ Isuzu MU-X เลย มันก็ยังมีความเป็นแบบ Isuzu อยู่เนาะ แล้วที่มาของตัว อาร์ เอส เนี่ย ผมเดาว่าคงมาจากตัวที่ Fortuner เขาขยับก่อน เพราะว่า Fortuner เขาออกไอ้ตัว จี อาร์ Sport มา แล้วก็ Isuzu คงเห็นว่า เฮ้ย เขาได้รับความนิยมมามะ คนขายกับคนซื้อ Isuzu MU-X เนี่ย เขาคงอยากได้อะไรที่มันเทียบเท่าหรือสามารถชนกับ Fortuner จี อาร์ Sport ได้แหละ Tagline ของเขาตัวเนี้ย เขาใช้คำว่า the next peak ไง จุดสูงสุดต่อไป <laughs> โอ้โห อ่ะ ก็เครื่องยนต์เนี่ยก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก นอกจากเรื่องของพวกมาตรฐานไอเสียต่างๆนะครับ แล้วก็ไอตัว particulate filter ซึ่งก็คือไอตัวกรองเขม่าไอเสียสำหรับรถยนต์ดีเซลเนาะ แล้วก็จะมีตัวระบบ Euro ห้า เข้ามา Euro ห้า ที่จะเป็นมาตรฐานไอเสียใหม่สำหรับรถเครื่องยนต์ดีเซลในประเทศไทยที่จะขายต่อๆไปนี้ทุกคันนะครับ โอเค หลักๆเลย ไอคันเนี้ยมันได้ออปชันเพิ่มเข้ามาเนาะ มันได้ออปชันเพิ่มเข้ามา ตอนนี้เขาจะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด รุ่นนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปดสี่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นกว่าบาท จนไปถึงตัวท็อปนะ ตัว อาร์ เอส ขับ สี่ เครื่อง สามจุดศูนย์ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็เราจะเห็นว่าเมื่อก่อนตัวท็อปเขาจะจบอยู่ที่ล้านห้าล้านหกเนาะ ไอตัว สามจุดศูนย์ ขับ สี่ Ultimate อะไรพวกเนี้ย แต่ตอนเนี้ยเขาขยับมาเป็นตัวท็อปอยู่ที่ล้านเจ็ดห้าเก้าละล้านเจ็ดห้าเก้าละก็ ก็คงสไตล์เดียวกับ Fortuner อย่างที่ผมว่าไปนะครับ ว่าจุดใส่แบบออปชันมาให้เต็ม เอามีอะไรใส่มาให้หมดให้มันชนกับชนเป็นเรือธงของ Isuzu เออ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมต้องคอมเมนต์ Isuzu นิดนึงที่ที่อันเนี้ยส่วนตัวผมก็ยังไม่ชอบ แล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่ใช้ Isuzu หลายๆคนก็ไม่น่าชอบ เพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวขับสี่เนี่ยเขาบังคับให้คุณไปซื้อตัว อาร์ เอส ถ้าคุณจะเอาตัวขับสี่ นอกจากว่าคุณต้องจ่ายสำหรับตัวเครื่องใหญ่แล้ว คุณต้องจ่ายสำหรับชุดแต่งแล้ว คุณต้องจ่ายสำหรับออปชันแล้ว มันโดนพวกนี้มาทั้งหมดเลยเนาะ บางคนเขาอาจจะซื้อรถมาแล้วแบบ เฮ้ย บ้านผมอยู่ในสวนในไร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ เออ ผมใช้งานง่ายๆ ผมใช้งานง่ายๆ ผมอยากได้เครื่องแบบเครื่องตัวตัวเล็กพอแบบ หนึ่งจุดเก้า แต่เอาขับสี่มาอย่างเงี้ย เออ ไม่ได้ Isuzu ไอตัวขับสี่นี่เขาห่วงมาก ไอตัวกระบะเขาก็เป็นเนาะ ผมก็แอบเสียดายตรงนี้นิดนึง Isuzu ยังไม่ได้ปรับตรงนี้ ภายในเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ได้ปรับอะไรมากมายเลย นอกจากเหมือนกับให้มันมีสีใหม่ ผมไม่แน่ใจว่าเบาะสีนี้เป็นสีใหม่ด้วยด้วยหรือเปล่านะครับ แล้วภายในของ MU-X ไอที่เราไปรีวิวมา ผมก็ไม่ได้มองว่ามันมีมันมีปัญหาอะไร แต่มันก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับ มันก็อาจจะมี feel เป็น รถกระบะ เป็นรถกระบะนิดนึง แต่ซึ่งก็เข้าใจได้สำหรับรถ พี พี วี มันมันอยู่ในภาพแบบนี้กันกันทั้งทั้งตลาดเลยเนาะอืมไอตัวสำคัญที่สุดเลยเนี่ยถ้าพูดถึงภายในเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของที่ Isuzu เนี่ยเขาปรับมาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าละ ซึ่งพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากไฮดรอลิกตรงที่ว่าไอ้พวงมาลัยไฮดรอลิกมันก็จะดูดแรงจากเครื่องยนต์ไปนิดนึงไปเลี้ยงไปเลี้ยงระบบพวงมาลัย ตอนนี้มันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วมันก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่ยิงไปที่มอเตอร์ แล้วก็พอพอเราหักพวงมาลัยปุ๊บมอเตอร์ก็บอกว่าโอเค คนขับกำลังหักพวงมาลัยล้อก็จะมอเตอร์ก็จะสั่งงานให้ล้อหมุนตามพวงมาลัย ข้อดีของระบบนี้ก็บางคนก็จะมองว่ามันสามารถประหยัดพื้นที่ในห้องห้องเครื่องได้ แล้วก็เขาสามารถจูนพวงมาลัยในแบบที่เขาต้องการได้ อันนี้ feeling ของการจูนเนี่ยแต่ละแบรนด์เขาก็จะไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดเขาสามารถจูนให้มันดีได้ก็จบไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดเขาจูนได้ไม่ดีเนี่ย feeling มันก็จะ รู้สึกเหมือนเราเล่นเกมอยู่มันจะเหมือนเราหักพวงมาลัยไปแล้วล้อเพิ่งตามมาอะไรเงี้ย พอมันไม่มีเหมือนกับ ไอ้ท่อที่มันต่อกับพวงมาลัยของเราอะแล้วก็ไปต่อกับล้อโดยตรงเลย พอมันมันมีเหมือนกับมอเตอร์มาตรงกลางที่สั่งการแทนอะมันก็จะมี delay นิดๆหน่อยๆเนาะอ่าเรื่องของพวงมาลัยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาสามารถเติมระบบให้มันควบคุมรถอยู่ในเลนได้ดีขึ้น ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Toyota เขาก็มีระบบไอ้ไอ้พวกแบบกันรถหลุดออกนอกเลนอะไรเงี้ย แต่ระบบเขาอะ มันเป็นระบบที่ ก็ต้องยอมรับว่าเขา work around ได้ได้ดีนะ พอรถหลุดออกจากจากนอกเลนเนี่ยเขาจะเบรกล้อ เขาน่าจะเบรกล้อที่อยู่ในเลนใช่ไหม แล้วมันก็จะดึงรถกลับมา อันนั้นมันเป็น work around แต่ไอ้ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าพวกนี้พอมันมีมอเตอร์ที่มันเป็นคนสั่งว่าแบบ เฮ้ย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เขาสามารถสั่งงานสั่งการโดยตรงได้เลยทำให้แบบไอ้ระบบอ่าไอ้ระบบช่วยขับขี่พวกนี้มันทำงานได้แม่นยำมากขึ้น แล้วก็ดีมากขึ้น ระบบความปลอดภัย generation ใหม่นะครับ ก็ไอ้พวกระบบ Active ช่วยเหลือการขับขี่แบบ Active อะเนาะก็จะมี Lane Keep Assist นะครับ มี Traffic Jam มี Emergency Lane Keeping Lane Departure Warning Lane Departure Prevention Rear Cross Traffic Alert blah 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 อ่ะแล้วก็จะมี Adaptive Cruise Control ด้วย ซึ่งจะเพิ่มเข้ามาในรุ่น Ultimate หนึ่งจุดเก้า เป็นต้นไปนะครับอืมเยอะแยะมากมายก่ายกอง ก็ไอ้ตัวเนี้ยผมก็มองว่ามันก็เริ่มมาเข้าเข้าสู่เหมือนกับ ผมจะเรียกว่า Option War ได้ไหม เหมือนกับการแข่งขันที่แบบยัด option มาให้เยอะที่สุด ให้เต็มโบชัวร์มากที่สุด ได้ใช้ไม่ได้ใช้มันซ้ำกับอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าไม่แคร์แต่ใส่ให้มันเยอะเข้าไปก่อน ก็ผมรู้สึกว่าถ้าในกลุ่มรถ พี พี วี เนี่ย Ford น่าจะเป็นคนเริ่มเริ่มเริ่มตรงนี้ที่ที่แต่ก็ต้องยอมรับนะว่า Ford เขาให้ลูกค้าเขาเยอะเยอะเยอะกว่าคู่แข่งแบรนด์อื่นจริงๆ ในเรื่องของแบบ เกียร์ก็สิบ speed เขาก็มองว่าเออยิ่งเลขเยอะก็ยิ่งดีใช่ไหมผมล้อเล่นนะ คือ Ford เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาให้แบบพวงมาลัยไฟฟ้าเป็นเจ้าแรกของ พี พี วี เลยมั้ง ก็ระบบอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็แบบลูกเล่นมากมายก่ายกองไอ้จอไอ้ตรงกลางอะไรเงี้ยโอ้ยคนใช้ชอบมาก บวกกับ look หน้าตาที่แบบมันมันเป็นอีกภาษาของดีไซน์เมื่อเทียบกับรถญี่ปุ่นเนาะผมก็เลยมองว่าแบบเออคนเขาเขาไปเล่น Ford กันเยอะนะครับอืมก็รู้สึกยังไงกับรถคันนี้ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาลองก่อนว่าไอตัวพวงมาลัยใหม่ของเขาเนี่ยจะจะ work ไหม แล้วก็พวกระบบการช่วยเหลือของขับขี่เนี่ยจะ work ไหม เพราะว่าหลาย ๆ แบรนด์เขาเขาใส่เข้ามาบางทีเขา tuning มาอะไรเงี้ยยังไม่ดีพอ ซึ่งใช้กับถนนในอเมริกาหรือใช้กับถนนในจีนอะไรเงี้ยมันอาจจะโอเค แต่พอมาเจอถนนเมืองไทยมันอีกภาพหนึ่งหรือเยอรมันอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีมอไซค์ บ้านเรานี่แบบมอขับสาทรมอไซค์ฟึบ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 ซ้ายขวาซ้ายขวาแบบมันเยอะ มันเยอะนะครับ เป็นกลิ่นเดิมๆไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแบบที่แบบเปลี่ยนแบบพลิกโฉมเลยอย่างที่ว่าไปแหละ มันคือ minor change ที่มีการปรับลุคหน้าตา แล้วก็ใส่ออปชันมาเยอะ แล้วก็เพิ่มรุ่นรุ่นนะครับ แต่ผมรู้สึกว่างานเปิดตัวเขาอลังการมากเลยจนจน feeling มันกลายเป็นเหมือนกับ เฮ้ยเขาเปิดตัวรถใหม่หรือเปล่า ใน point นั้นเนี่ยผมว่ามันมันก็พอ Isuzu เนี่ยเขาขายรถหลักๆอยู่ สอง คันในประเทศไทยเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับเวลาเขาทำอะไรทีนึงเขาก็ต้องขยับให้มันยิ่งใหญ่หน่อยเนาะเออแล้วก็ Isuzu เนี่ยอันอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะที่ที่ผมมีกับแบรนด์นี้ผมรู้สึกว่าแบบเขาเหมือนเป็นรถที่แบบ เป็นรถสัญชาติไทยด้วยซ้ำอะไม่ใช่รถญี่ปุ่นอะผมผมผมไม่รู้ทำไมนะ มันมีความเขาเรียกอะไร มันมีความแบบง่ายๆ บ้านๆ อยู่อะใน interior ที่ผมไปลองกับ MU-X ตัวที่แล้ว แล้วก็ไอตัวตัว หนึ่งจุดเก้า ที่ผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งไป test มากับพี่ไปซึ่งซึ่งยอมรับนะผมชอบมาก ผมชอบรถเขาราคามันไม่แพงอะมันไม่แพงถ้าเกิดคุณไม่นับตัว ไอซ์ ที่เพิ่มเข้ามานะ <laughs> เออ ก็ประมาณนี้สำหรับสำหรับ Isuzu ใหม่สำหรับ MU-X ใหม่นะครับ ผมหวังว่าจะได้มารีวิวในเร็วๆนี้ แล้วก็ตัว อาร์ เอส เนี่ยผมก็แอบเสียดายอย่างหนึ่งที่ว่าผมรู้สึกว่าเขา เขายัง ถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวคนจะเสียใจ คือพอมันเป็นเหมือนกับแบบชุดแต่งพิเศษแล้วแบบคำว่า อาร์ เอส มันมีความหมายกับแบบคนที่เล่นรถอะ นึกนึกภาพออกใช่ไหมว่าแบบคนคนที่เล่นรถเขาจะแบบอย่างในปอร์ชที่ถ้าเกิดผมพูดปอร์ชคนบางคนก็อาจจะหงุดหงิดนะครับต้อง Porsche ใน Porsche เนี่ยไอตัว อาร์ เอส เนี่ยจะอยู่กับรุ่นที่แบบโคตรท็อปพิเศษของเขา คือ จี ที สาม เนี่ยก็เริ่มที่ประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบ ล้านเนี่ยยังไม่ได้เป็นตัว อาร์ เอส เลยคุณต้องไป จี ที สาม อาร์ เอส อะตัวพิเศษแบบ ยี่สิบ กว่าล้านขึ้นไป คุณถึงจะได้ไอไอไอ badge อาร์ เอส ตัวเนี้ยใน Audi เนี่ยหรือบางคนอาจจะเรียก Audi ในตัว อาร์ เอส ก็คือตัวที่พิเศษกว่า Audi มันจะเป็น เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บลาบลาบลานะครับ แล้วก็จะมีตัวที่พิเศษขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จะเป็นตัว อาร์ เอส ห้า อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแต่พอแบบเอา อาร์ เอส มาแปะในรถ พี พี วี ด้วยเนี่ย คือใน Honda ผมยังไม่ไม่อะไรมาก Honda เขายังมีรถสปอร์ตเป็นแบบ Civic Type R อะไรอย่างงี้ไง แล้วก็แล้วก็เขาเขาก็ทำมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แล้ว branding ของแบบความในความเป็นรถสปอร์ตของเขาเขามีไง แต่พอเป็น Isuzu แล้วแปะ อาร์ เอส อะผมก็รู้สึกแบบอออ
Ugh, brother, ugh.
ผมก็เข้าใจแหละว่าว่าทุกคนอยากให้ทุกคนอยากให้รถตัวเองเป็นรถซิ่ง แต่อยากให้นิ่มเหมือนเหมือนนั่งเบนซ์และอยากให้ใหญ่เหมือนรถตู้นะครับ เราจะเอาทุกอย่างเลยหน้าตาเนี่ยต้องดุเข้าไว้ก่อนแต่ขับเนี่ยต้องนิ่มสบายรักครอบครัว แต่ก็ดีครับ แต่ก็ดีผมคิดว่าขายดีแน่นอน ขายดีแน่นอน เพราะว่า Isuzu เขาก็ก็ขายดีมาตลอดมาตลอดอยู่แล้ว Quick Ad เร็วๆ กาแฟ Carnest มีขายนะครับ เดี๋ยวคงมีแบบบดมาให้ด้วย ถ้าสนใจก็ลองติดต่อ Shopee นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ